รายละเอียดสินค้าผ้าใบบลูชีทหรือผ้าฟางฟ้าขาว ผลิตจากพลาสติก เอช ดี พี อี เนื้อผ้าเกรด เอ ผลิตจากพลาสติกเม็ดใหม่สีสด เคลือบกันน้ำทั้งผืน ตัดและเย็บอย่างปราณีตสวยงาม มีความทนทานและใช้งานได้ยาวนาน สีฟ้าขาว เจาะตาไก่ทุกผืน มีขนาดน้ำหนักเบา พับเก็บง่าย สะดวกในการใช้งาน ชีทหรือผ้าฟางฟ้าขาว เป็นวัสดุที่นิยมใช้กันอย่างแพร่หลายในงานก่อสร้าง งานเกษตร และงานอุตสาหกรรมต่างๆ การใช้งานผ้าใบบลูชีทหรือผ้าฟางฟ้าขาว งานก่อสร้าง ปกคลุมวัสดุก่อสร้าง ป้องกันฝุ่น ป้องกันความเสียหายจากสภาพอากาศ งานอุตสาหกรรม คลุมสินค้า ป้องกันฝุ่น งานทั่วไป ทำหลังคาชั่วคราว ปูพื้นที่ชั่วคราว มีผ้าใบบลูชีทหรือผ้าฟางฟ้าขาวราคาส่งมานำเสนอค่ะ มีหลายขนาดให้คุณเลือกซื้อ ผ้าใบบลูชีทที่ทนทานกันน้ำได้ดี เหมาะสำหรับใช้คลุมรถยนต์ เครื่องจักร หรือใช้ในงานเกษตรและก่อสร้าง เรามีขนาดต่างๆ เช่น ขนาด สองคูณสาม หลา เหมาะสำหรับใช้ในงานเกษตรหรือคลุมรถยนต์ ขนาด สามคูณสี่ หลา เหมาะสำหรับงานก่อสร้างหรือคลุมพื้นที่ขนาดใหญ่ และมีขนาดอื่นๆให้คุณเลือกซื้อเลือกใช้ตามความต้องการ รีบสั่งเลย ราคาส่งสุดคุ้ม สั่งซื้อในราคาส่งตั้งแต่ สิบ ผืนขึ้นไป รับส่วนลดทันที ถูก ถูกที่สุด สั่งซื้อง่ายๆ ผ่านช่องทางนี้
เคโอเคโอ เคโอเคโอ.